แล้วก็เข็นเลยครับผม <laughs> มาถึงกันนี่แหละครับผม มิดล้อเลยครับตรงนี้เข็นกันจนแบบ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้หวังว่าไม่มีฝนนะครับวันนี้ก็จัดเต็มให้เจ้าภาพครับผม จอ18 เมตรครับผม
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
มาแล้วก็เข็นเลยครับผม <laughs> สวัสดีด้วยครับผมอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันครับวันนี้ ทีมงานทวีชัยภาพยนตร์อยู่ที่บ้านหนองว่าครับผมมาในงานฌาปนกิจครับผม ตำบลโคกเหล็กนะฮะอำเภอห้วยราชนะครับ วันนี้ก็อุปสรรคเยอะเลยครับพี่น้องกว่าจะเข้ามาได้ครับผม ตัดต้นไม้ตามข้างทางนะฮะมาถึงกันนี่แหละครับผมมิดล้อเลยครับตรงนี้เข็นกันจนแบบ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้หวังว่าไม่มีฝนนะครับวันนี้ก็จัดเต็มให้เจ้าภาพครับผมจอ18 เมตรครับผม นี่นะฮะ FC แฟนพันธุ์แท้บ้านหนองว่าแม่ค้าเยอะเลยครับผม จวดอย่างเดียวเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 16:45 น.นะครับตอนนี้เสียงกลงเสียงกลางตู้แขวน เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ในส่วนของไฟสโตบนะครับตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งให้แล้ว ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะครับวันนี้ที่ติดต่อมาในงาน ฌาปนกิจวันนี้นะครับ บรรยากาศการติดตั้งครับผม <laughs> หลายท่านบอกว่าอาจารย์น้อยนี่พาไปชมแต่บรรยากาศการติดตั้ง ก็มาไม่ทันครับพี่น้องตั้งแต่เช้าผมมัวแต่ติดถ่ายคลิปร้านพี่ปรีชาอยู่ครับผม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนช่วงที่จะขึ้นจออะไรนี่ก็ ต้องเป็นดีเจด้วยก็ไม่มีเวลาถ่ายให้นะฮะ ด้านล่างนะครับติดป้ายแบบนี้นะครับก็จะเป็น ทวีชัยโปรโมชั่นแต่ชั่นนี่น่าจะเขียนผิดนะ CHUN เนี่ย <laughs> ชั่นเลยนี่ชั่นของแท้เลย นะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นป้ายไฟนะครับ มีในส่วนของ ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมลำปลายมาศมาเป็น ในส่วนของ ผู้สนับสนุนนะครับ นี่นะฮะวันนี้ก็สถานที่ตั้งโจ เจ้าภาพจัดเตรียมให้เลยครับผม สวนด้านหลังเลยนะครับ ตัดยงตัดหญ้าให้เลยครับผมนี่นะฮะ สวยงาม จวดอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง นี่นะฮะ safety ด้านหลังแน่นหนาครับผมสลิงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ตอนนี้สายลำโพงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะไม่เกิน 5:30 ก็พร้อมที่จะ sound check เลยครับผม นี่นะฮะ สวยงาม บนหัว <laughs> ตะดอซิ่งตะดูบนหัวมึงสิฝั่งโน้น
ไม่เขาโทรมาบอกแล้วว่าฝนไม่ตก
วันนี้ระบบไฟสวยๆจากทีมงานตะดอซิ่งนะฮะ
ยังมีอีกวันนี้มีระบบใหม่ด้วยวันนี้
เยอะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นะฮะเมาไฟอีกแล้ว รถหน่วยวันนี้ก็นี่แหละครับผมเจ้า10ล้อเพลาเดียวมาถึงงานก็เรียบร้อยโรงเรียนเจนเลย มิดล้อ
ใครมาดูหนังก็อย่าเยี่ยวใส่ล้อรถนะครับเดี๋ยวมันจะลื่น รถผมมันจะลื่น
เพลาเดียวก็เสียวได้เสียวจริงๆครับเมื่อเช้า10คนเข็นไม่ขึ้นเลยครับพี่น้อง ได้11คนขึ้นเลย <laughs> บรรยากาศวันนี้ก็หวังว่าฝนไม่ตกนะครับผม นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มือต่อลำโพง อย่ากลับเฟสนะ เช็คก่อนเช็คก่อน น้ำเงินแดง เทาดำเหรอ ฮะดร.ยุ้ย ถูกไหมนี่ ชัวร์ไหม อันนี้ไม่ชัวร์แล้วนั่งแล้วตอนนี้ <laughs> แจ๋วเลย นี่นะครับสายลำโพงที่ใช้นะครับจะเป็นสายขนาด 4x4 เลยนะครับเบิ่มเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็น เหล็กค้ำด้านหน้าแบบนี้นะครับ สวยงาม อันนี้แผนกงมไฟ <laughs> สายอะไรเยอะแท้เนี่ย <laughs> อันนี้สายอะไร สายเบสด้วยป่ะนี่
ไหน
นี่
ปลั๊กไฟนี่เบส
อ๋อนี่สายเบสอยู่ป่ะ โอ้นี่สายเบสอยู่เพียบเลยครับยังโตไม่หมด
ข้างนี้เพิ่งจะได้ชั้นล่าง
ได้เส้นเดียววันนั้นนะ โอ้ช้าจริงๆเลยเท่าแก่ยุ้ยนี่หน้าดำคล้ำเครียดมากเลย
เราไม่อะไรถือ
อ๋อไรเริงตัวข้างลือ โอ้มันสนอมเลย
หัวหน้า สายสัญญาณนะหัวหน้า
นี่แผนกไฟ ต่อยเตรานะ
รับประกัน
โอ้ แรงไม่แรงครับผมแต่แรงหายไปอันหนึ่งแล้ว โอ้นี่ผู้บริหารโจ
นี่ไง
นี่ไง
จกมูปีคือจอมา
โอ้นี่ก็อ้อยคุมโจเลยไงเนี่ย
ทายมันเจียบเลย
แม่นบ่มันเจียบเตะขมเมาละลืบจะแน่บาท <laughs> พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขวางนะครับนี่นะครับเจ้าภาพ จัดการให้นะครับเอารถไถมาเกลี่ยให้นะครับก็ พื้นที่สวยงามเลยครับผม กว้างครับวันนี้ แม่ค้าแน่นเลยครับด้านหลัง จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง มาแล้วเข็นเลยว่าอย่างนั้น ไฟสวยๆนะครับวันนี้ระบบใหม่ด้วยจากทีมงานตะดอซิ่งนะฮะ นี่ มาแล้วเข็นเลย <laughs> สโลแกนครับผม อันนี้ก็จะมีงานนะครับล่าสุดนี่เหมือนจะได้ไป สระแก้วหรือเปล่าแต่ไม่รู้จะได้รับงานหรือเปล่าเพราะว่า รถหน่วยของเรานี่ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ต้องขึ้นภูเขาเดี๋ยวดูครับผมถ้าว่าได้ไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับ เห็นมีเจ้าภาพติดต่อมาจากสระแก้วนะครับ เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่กระหึ่มไม่เบานะดูระบบเสียงครับผมเจนนับบองปูนเลยเมืองเกลือเลย นะครับมีงานก็ติดต่อได้ครับผม บุรีรัมย์บ้านเราเริ่มต้นที่ 20,000 นะครับผม จะ 20,000 เท่าไหร่ติดต่อเข้ามาได้ครับผมตามระยะทางครับผม
บองปักเซลูเฮ้ย
ราคาไม่แรงครับ นี่ คุณตาล่ำในส่วนของ
รับเด็กนี่เฮ้ย มูยกห้าเอ้ย
อันนี้แล้วนะครับ สุดยอดเลย บอกได้คำเดียวเลยว่าจวดอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ทัดเร็วๆท่า เอามือปนบองไตรปักเซลูเลยมือนู้น เกือบเนื้อรุ่นก่อน
ตอนกระดอเจ็บสนั่นเลยเนาะแม่นะ <laughs> จะไรจริงเนี่ยอ่ะ
ไรก็โมแล้วจะไรเลย
ตะโดซิ่ง
ประมาณโมแต่พี่ปลื้มเต้นใหญ่เรื่องกระดอเรื่องกันนู้นเลย
นี
เกิดโมปั๊บใหญ่ปั๊บเลย
่ มันนี่ฉันไรเฮ้ยเองนี่ฉันไร นู่นหนังคลูนเฮ้ย
มัดเมื่อตา
ที่หนึ่ง
เพศซอ
เทซอเด้
โอ้เกิดโมนี่
เทซอได้กี่เจือนไปใจเจือมเหรอ
เกิดมานี่เลยเฉพาะเลย
ทีมงานเล่นไฟบ้ากามตะดอซิ่ง อันนี้เสียงกลางใหม่นะครับช่างบมตีให้นะครับนี่นะครับเป็นฮอนโหลดนะครับ สวยงามเลย ตอนนี้ก็กำลังที่จะ เริ่ม ติดตั้งทีละชิ้นนะครับในส่วนของการโตนะครับ ตู้เบสได้แล้วแถวหนึ่งนะครับกำลังจะขึ้นแถวที่2เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันครับผม ฝากไปด้วยนะครับมีงานทุกครั้งติดต่อสอบถามราคากันได้ครับราคาไม่แพง กับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์ครับผม เอาคลิปนี้ ไม่ยาวไปไม่สั้นไปพอดิบพอดีเนาะพี่น้อง
ปีเลย
เดี๋ยวเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนเตรียมที่จะซาวเช็คไปแล้วครับ